วันนี้นะพี่จอยจะมาเล่าวิธีการหนึ่งที่เวลาที่พี่จอยแบบเศร้าหมองเครียดสะสมวิธีหนึ่งเลยก็คือการได้กินของอร่อยและที่สำคัญเลย เราลงมือทำเองแบบนี้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเนี่ยมันจะทำให้ความเครียดของเราเนี่ยถูกละลายไปไง ใครมีวิธีเดียวกับพี่จอยก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีอะถ้าเราต้องมีความเครียดที่มันแบบไปทางไหนก็ไม่ได้เนี่ยบอกได้เลยว่ามันก็ทุกข์เหมือนกันนะอยากรู้ไหมว่าทำไมพี่จอยถึงได้เครียดสะสมหลายคนรู้ดีว่าพี่จอยมีการทำงานเกี่ยวกับเรื่องบ้านใช่ไหมแล้วเรื่องบ้านๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องเรื่องที่ละเอียดอ่อน เราอาจจะคิดว่าเราเป็นทีมงานช่างเราคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วแต่บางครั้งมันพลาด พลาดโดยที่เราทีมงานช่างเนี่ยอาจจะไม่ได้ตั้งใจเราก็ทำงานตรงสเปคไงแต่ บางครั้งเมื่อทำงานอยู่ตรงนั้นนานๆอ่ะยกตัวอย่างเช่นท่านเจ้าของบ้านก็เนาะอยู่กันนานก็ต้องมีแบบเรื่องที่ โต้แย้งกันเป็นธรรมดาบางทีมันมัน มันมันก็การที่เราอยู่หน้างานแล้วได้รับการแก้ไขทันทีเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ปลื้มใช่ไหมแต่บางครั้งพี่จอยก็ต้องยอมรับในสิ่งที่พี่จอยผิดพลาดไป อ่ะวุ้นเส้นอมดิน ใครทำก็อร่อยใครกินก็อร่อยเนี่ยคือวิธีหนึ่งที่พี่จอย ละลายความเครียดใครอยากชิมใครอยากมีวิธีเดียวกับพี่จอยก็
ใครอยากรู้ว่ามัน
ดูที่ลิงก์ได้เลยนะ
อร่อยขนาดไหน